สวัสดีครับผมเบลำปางนะครับนะวันนี้จะพามาชมนะครับพระผงมงคลมหาลาภแม่ชีบุญเรือนนะครับปี 2499 นะครับวันนี้ผมมาเปรียบเทียบให้ดูทั้ง2องค์เลยนะครับว่าความแตกต่างและความเหมือนต่างกันอย่างไรนะครับอันนี้จะเป็นแบบพิมพ์กลางนะครับจะมีด้วยกัน3พิมพ์ใหญ่กลางเล็กนะครับลักษณะเวลาเราหยิบพระขึ้นมาแขนซ้ายครับเขาจะทับแขนขวาโดยเราสังเกตนะครับปลายมือฝั่งซ้ายครับจะแหลมแหลมงอนสวยมากเลยครับเห็นไหมครับแขนซ้ายมือจะทับแขนขวาปลายแขนจะแหลมเฟี้ยวเลยครับตรงลักษณะปกฝั่งนี้ครับจะเลี้ยวเข้ามาติดกับหัวไหล่ส่วนฝั่งซ้ายนะครับปกก็จะลอยห่างนะครับหัวไหล่ฝั่งซ้ายนะครับตัวปกจะติดกับหัวไหล่ฝั่งขวาแต่ฝั่งซ้ายจะลอยจะมีช่วงมิติลำคอครับเป็นลักษณะนูนเป็นทรงกลมใบหน้ากับช่วงอกจะยื่นผายสูงกว่านะครับช่วงลำคอจะดูกลมนะครับกลมเนียนและต่ำกว่าปลายฐานครับปลายฐานฝั่งซ้ายครับจะเป็นเหมือนหัวเรือนะครับตะแคงวิ่งขึ้นไปเป็นปลายแหลมส่วนฝั่งขวานะครับจะโค้งมนเห็นไหมครับตัดเป็นหัวแหลมอันนี้อาจจะกดติดไม่ชัดส่วนปลายขวาจะมนนะครับฐานจะเป็นลักษณะฐาน3ชั้นนะครับนะฐานก็จะเป็นลักษณะนะครับตรงกลางก็จะเป็นลักษณะอูมนะครับนะอูมมนนะครับพระถ้ากดติดชัดนะครับเราจะเห็นเป็นเส้นประภามณฑลวิ่งนะครับบางองค์ก็ไม่ติดก็มีนะครับถ้าติดกดลึกๆติดชัดๆก็จะเห็นเลยครับพลิกด้านหลังมาครับก็จะเป็นลักษณะหลังยันนะครับตรงนี้เป็นลักษณะตัวออ่างนะครับออ่าง2ตัวมอม้า1ตัวออมอันนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนยันน้ำเต้านะครับนะวิ่งขึ้นไปมีหลากหลายแบบนะครับโดยเนื้อพระเนื้อนะครับจะออกเป็นซุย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 ลักษณะเหมือนผิวปะการังครับพรุนๆนิดๆนะครับมีเม็ดมวลสารเม็ดดำจะต้องมีนะครับนะครับทั้งสองแบบเลยนะครับเห็นไหมครับ จะมีพวกเม็ดดำๆนะครับติดนะครับเป็นส่วนผสมในการทำของพระรุ่นนี้เลยส่วนขอบตัดนะครับปั๊มตัดเหมือนทั่วไปนะครับนะก็จะเป็นเรียบๆบางองค์มีฝนบ้างนะครับนะมีเม็ดมวลสารเห็นไหมขาวเม็ดดำนะครับเห็นไหมนะครับติดตามขอบนะครับนะรอยแท่งตัดบ้างบางองค์มีฝนอย่างเอวเนี่ยมีแต่งขอบมาบ้างนะครับนะครับสวยๆก็องค์หนึ่งหลายๆพันนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ